As a child, you would wait and watch from far away.
เออใช่เดี๋ยวมันตกน้ำพังเลยดัน
เอาเดียวเดียวไปเลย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 
ไปดันขึ้นไป
ตั้งแผงเลยตั้งแผงเลย
ตั้งเยอะตั้งเยอะตั้งเยอะ
มีเพื่อนตกกูพังนะกูพังนะ
ลงลงพี่ลงไหม
Just a dream.
โง่แล้ว
เนี่ยจอ
มีทุกคนด้วยติด ตีไหวตี
ตาย
อีกสิเคส
จริงอ่ะไอ้เนี่ยที่
เหี้ย ตายเหี้ย ตายอีกเหี้ย
เป็นมีดเป็นมีดเป็นมีด
ไปไหนเฮ้ย
กระจอกไอ้เหี้ย กระจอกอีกดิเหี้ย กระจอกอีกเหี้ย ฮัลโหลชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเหี้ย ตายเหี้ยกระจอก ตายเหี้ย
ปิดไม่ลง
ไม่ลงคุยอะไรปิดไม่ลงคุย
แทงมาแทงมาแทงมา
เถียวมาเถียวมา
สวย ตายเหี้ย เสี่ยวไอ้เหี้ยโคตรกากไอ้สัตว์ ชุบอีกแล้ว
คุยมึงคุยมึงคุยมึง
ตายอีกแล้วไอ้เหี้ย ตาย
ไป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 
From the
เออเออแล้ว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 
ต่อสี่ห้าสิบสี่ต่อสามสิบนะครับอันนี้